อ้าว เบิดแล้วติเนี่ยพี่น้อง เอา เออ อันนี้เบิดแล้วเลยว่าเริ่มต้นนี่นะ เบิดแล้วโอ้ยเห็นแต่หอย
เห็นแต่หอยข้าวหอมข้าวโพด
ก็เข้าใจว่าห่วงแต่มาวะเนี่ย มา มาแต่บ้านไหนครับนี่นะ
แกงปลาปก
แกงปลาปก
จ้า
เออปากส้มอีกแล้วเหรอครับผมเนี่ยนะ ปากปกปาก
เจริญจ้ะ
ปากส้มนี่มาดีจริงเนาะโอ้มาดูจัง
เดี๋ยวจะอู้เป็นตะพดจัง
โอ้ย
ต้มมาร้อยห้าโหลข้าวเหนียว
อันเมื่อกี้ได้เห็นพระเทนึกว่าเป็นพระธาตุแรกวะเนี่ย พระธาตุสุดท้ายเนอะ โอ้ยเสียดายเก่งพี่น้องเอ๋ยมาบ่ทันซ้ำ โอ้ยบ่หันลงทานกับบ่หันลงทานกับข้ออันยุแค้นกับยุคอนี่จะเป็น บ่มีแนวเอาเด้เนาะเฮ้ยโอ้ย บ่มี ข้าวโพดก็มีเนอะ บ่หันจักอย่าง โอ้ย เจ้าของสวนมาเองเลย ต้มข้าวโพดข้าวเหนียว
กับเจ้าของสวนมาเองเลยประกอบก็ได้
เออเจ้าของสวนประกอบมาเองตำบักฮุงแจ๊ก โอ้ยบ่เลียจักอย่าง โอ้ยไอ้ข้อพงสุรสไปบายกินเนี่ยข้าวสวย <laughs> ก็มีแนวกินด้วยนะ เรียกแต่พงสุรสกับปลาแดก
น้องมีของฟ้าอยู่สำหรับไอ้หวานสุดท้ายมู
เออ นาน โอ้ยข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด อืมข้าวโพดค่ะข้าวโพด ข้าวโพดแกงปลาโปกข้าวโพดแม่นุแกงปลาโปกจ้าแม่นุแกงปลาโปกจ้า ได้ข้าวโพดนี่พี่น้องอืมบ่มีข้าวพอดีนะนึ
มีจ้ะมีแต่ข้าวโพด
มีแต่ข้าวโพดเนอะโอ้ย
ไม่ได้เอามา
ข้าวพอดีพอได้เอามา
เดี๋ยวน้ำหายเดี๋ยวน้ำเย็นหาย
น้ำเย็นก็หายเอาพี่น้อง
มาหลังแล้วไง
โอ้ลำลงทานต่อไปมาแล้วพี่น้องลงทานต่อไป รอเบิ่งลงทานต่อไปก่อนเหรอวะ ทานต่อไปครับลงทานต่อไปในวันนี้ปาดเต็มรถอืมโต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 เอายังมาคุณพ่อนี่นะ
ต้มเส้น
ต้ม ต้มเส้น ต้มเส้นกับตำบักฮุงมาจากได้ครับคุณพ่อ ปากมากครับ ปากหมากครับผมปลาลูกศิลพี่น้องลูกศิล ต้มเส้นโอ้ยเส้นพี่น้องเส้นร้อนต้มเส้นต้มเส้นอืมแน่นอนใช่ปะ ต้มเส้นและตำบักฮุงครับคกมาแล้วครับคกมาแล้ว จากปักมากพี่น้องจากปักมาก คุณนะกำลังค้นคล่องลงรถ มักเคียเกียเคียเลน ป๊าบเต็มรถ อันนี้ก็เจ้าเดียวกันปั๊บปั๊บสิครับ อันโอ้ทายเจ้านี้นะอันนี้จากไหนครับนี่นะ
มาจากผาขาวค่ะ
ผาขาวพี่น้องทางผาขาวผาขาวเอาอย่างมากครับผม
ข้าวจีค่ะ
ข้าวจี้ค่ะข้าวจี้จี้สุกแล้วหรือไม่จี้นี่ครับ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วเตรียมตัวกินพี่น้อง <laughs> ข้าวจี้ผาขาวอืมมาแล้วมาแล้วอันนี้ข้าวจี้ผาขาว ข้าวจี้ผาขาวจี้มาเรียบร้อยพี่น้องจี้มาเรียบร้อย ตอนนี้ปะทะกันระหว่างผาขาวและปากหมากครับผมผาขาวยกที่หนึ่งเริ่มแล้ว ข้าวจีมาครับแจกเลยครับแจกเลยข้าวจีแจกเลยครับข้าวจี มาเด้อมาข้าวจีมุมพี่ก็เด้อมาข้าวจีเด้อ ข้าวจีเรียน ได้แล้วออกไปครับให้คนหนึ่งเลื่อนเข้ามาครับเลื่อนเข้ามาได้แล้วออกไปครับเลื่อนมาครับเลื่อนมาข้าวจีครับ ได้แล้วออกไปให้คนใหม่มาครับเลื่อนมาเด้อเลื่อนมาข้าวจีพี่น้องเลื่อนมาข้าวจี ได้แล้วออกไปครับผู้ใดเข้ามา เรียงแถวกันดีๆครับโรงทานโรงพยาบาลเลยอย่าให้ขายหน้าขายตานะครับออกคลิปนะครับผมเรียงแถวเด้อเรียงแถวเด้อ เรียงแถวเด้อเรียงแถวอย่ายุ่มยำครับอย่ายุ่มยำครับ <laughs> มันจะขายหน้าขายตาโรงทานโรงพยาบาลเลยนะเขาแถว <laughs> โอ้ย ใส่ผ้าเข้าทึกหลุมซีกแล้วมันเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ผ้าขาวแจกก่อน <laughs> อันนี้ต้มเส้นปากมากำลังสิตั้งเคียงต้มเส้นและต้มเส้นและตำบักหุงครับผม อืมเตรียมเคียงมาเรียบร้อยรอครั้งหมอเกตอย่างเดียวเดี๋ยวก็จะแจกเหมือนกัน เขาเที่ยวเราออกไปให้เพื่อนแน่เด้อมันคือหัวจุ่มกัน <laughs> โรงทานโรงพยาบาลเลยประจำวันที่ หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้มาสามเจ้าแล้วเจ้านี้ข้าวจี่ผาขาวเจ้าต่อไปปากหมากและเจ้าที่ขึ้นกลับไปคือแกงปลาปวกปากสมครับผม